วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องกาหลอกตัวเอง เป็นนิทานที่จะให้ข้อคิดและเป็นคติสอนใจ เพื่อนำเอาไปเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต กาลครั้งหนึ่งในป่าแห่งหนึ่งมีฝูงนกอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก บรรดานกทั้งหลายอยู่รวมกันอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่งเทพเจ้าป่าแห่งนี้ได้ปรากฏตัวขึ้น และทำการเป่าแตรตีฆ้อง ร้องเรียกเจ้านกทั้งหลายให้เข้ามาร่วมประชุมกัน หลังที่เจ้านกทั้งหลายมาร่วมประชุมกันแล้ว ฝ่ายเทพเจ้า ของป่านี้ก็ทำการเปิดประชุมได้แถลงการณ์ออกมาว่า จะทำการแต่งตั้งนกที่มีขนสวยงามที่สุด รับตำแหน่งราชานกกา เจ้านกกาคิดสักพัก ในใจมันอยากได้ตำแหน่งนี้มาก แต่มันก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ เพราะขนของมันสีดำสนิท มันจึงเดินไปยังลำธารและได้เห็นนกทั้งหลายกำลังทำความสะอาดขนของตัวเองอยู่ หลังจากที่นกทั้งทำความสะอาดอาบน้ำเสร็จแล้ว มันสังเกตในลำธาร มีขนนกตกอยู่ในลำธารเป็นจำนวนมาก ขนนกที่ตกอยู่มีสีหลากสี มันก็มีแผนการออกมา มันเอาปากคาบขนนกที่มีสีหลากสีมาทำการตกแต่งให้กับตัวเอง จนตัวของเจ้ากามีขนหลากสี และมีสีสันที่สวยงาม และแล้ววันที่จะทำการแต่งตั้งราชานกมาถึง บรรดาเจ้านกทั้งหลายมาพร้อมกันในที่ประชุม เวลาผ่านไปสักพักฝ่ายเทพเจ้าออกมาประกาศให้นกทุกตัวทราบว่าข้าพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วเป็นอย่างดี ขอประกาศว่านกที่จะได้รับเลือกให้เป็นราชานกก็คือเจ้านกกา ในขณะนั้นเองเจ้านกกาก็โชว์ตัวเองให้บรรดานกทั้งหลายเห็นถึงความสวยงามของตัวเอง ส่วนเจ้านกทั้งหลายได้เพียงแต่เฝ้ามอง นกบางตัวก็พูดขึ้นมาว่าพอได้เห็นขนของตัวเองก็จำได้ว่าขนที่ติดอยู่ที่เจ้าตัวนกกาเป็นขนของข้าเอง บรรดานกทั้งหลายจึงรวมตัวกัน รุมจิกขนที่มีสีสันออกจนหมด จนเห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้านกกาจากนกที่มีสีสัน กลับกลายเป็นนกกาตัวดำนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภความหลงมักนำไปสู่หนทางหายนะ